สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องปีพามาบุก ผักบุ้งนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนผักบุ้งเต็มเลย ขึ้นแบบธรรมชาตินะ อยู่ในกรุงเทพก็ได้เก็บนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยนะคะนี่ มาเก็บกับคุณยายนวลนะคะ วันนี้ น้องปีก็จะเอาไปลวกกินกับส้มตำนะคะ เดี๋ยวให้ดูบนท้องฟ้านะคะทุกคน เหมือนเมฆ ครึ้มๆนะ ทุกคนเห็นไหม เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว นะ เมฆครึ้มๆ นี่นะคะ ผักบุ้งงามๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่นะ เก็บไปเลยค่ะทุกคน นี่อยู่ในกรุงเทพก็หากินอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ เขาบอกว่าผักบุ้งสีแดงจะเป็นยานะ เดี๋ยวให้ดูยายนวลนะคะ อันนั้นยายนวลลุยไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าลุยหาอะไรนะคะ ลุยหาผักบุ้ง ผักบุ้งยาวๆค่ะ เพราะยายนวลเขาชอบผักบุ้งแบบยอดยาวๆ เดี๋ยวเราจะ ทำเหมือนเด็กเล่นนะคะเนี่ย ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ นี่เดินเล่นค่ะ แม่วิว นี่ ว้าวยายนวล ตรงนี้เป็นดงเลยจ้า หนูคิดถึงพี่รักมากเลยอะแต่ก่อนพี่รักกับหนู <laughs> เก็บกัน นี่ค่ะ ผักบุ้งให้ดูนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แต่เราก็เดินนะคะ เดินใน ในหญ้านะคะ หญ้ากับผักบุ้ง ปะวันจะไปไหน ไปทำอะไร โอเค นี่สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ต้นนี้อวบมาก เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงแปะแปะไหมอืม คนค่ะ แบบวิว นี่ได้ยินเสียงไหม โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน แค่พามาดูเก็บผักบุ้งเฉยๆเนาะ บ๊ายบาย